สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงของวันที่1ธันวาคม 2566 นะครับสำหรับหุ้นไทยเที่ยงก็จะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับหยุดยาวเลยล่ะคราวนี้ หยุดยาวเลยนะ วันที่ ศุกร์ที่1วันนี้ศุกร์เสาร์ที่2อาทิตย์ที่3วันจันทร์ที่4ก็ตามปกตินี่เนาะ วันจันทร์ที่3แต่อาทิตย์หน้าค่อยจะหยุดยาวเนาะ อาทิตย์แรกนี่คงจะหยุดแค่วันที่5ธันวาคมประมาณนี้แหละ สำหรับหุ้นไทยนะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปเลยท่านที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับท่านใดที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านดวงดีเฮงๆเฮงๆนะครับไม่เจ็บไม่จนนะบุญบารมีที่สร้างมาก็ขอให้มันหนุนขึ้นมานะครับให้โชคดีโชคดีนะครับตลอดไปเลยนะครับ เราก็อย่าหยุดสร้างสะสมบุญบารมีนะครับสร้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเก็บสะสมไว้เรื่อยๆนะครับก็หมายถึงว่าทำความดีทำบุญทำทานทำอะไรไปนะครับที่ทำให้เรามีความสุขทางใจนานๆนะประมาณนี้ทุกวันนี้ทำอะไรไม่ดีเนี่ยมันตามผลเร็วมากเลยนะตามเร็วมากเลยจริงๆไม่เหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนเวลาเราทำบุญทำทานเนี่ยมีแต่อธิษฐานว่าสาธุชาติหน้าขอให้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรอะไรอย่างนี้ว่างั้นอย่างนี้แต่ชาตินี้ แต่ณเดี๋ยวนี้นะ ทำไม่ดีทำอะไรอะไรขึ้นมาเนี่ยมันเห็นผลทันทีเลยนะเขาเรียกว่ากรรมติดจรวดเนาะทุกวันนี้เนาะ แสดงว่าข้างบนเบื้องบนเนี่ยต้องมีคอมพิวเตอร์ใช้แน่ๆเลยถึงได้กดนู่นกดนี่สั่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรได้หมดเลยประมาณนี้รวดเร็วทันใจเขาก็คงจะมีระบบออนไลน์ของเขาเหมือนกันนั่นแหละอยู่เบื้องบนประมาณนี้มันถึงได้ไวเป็นจรวดป่านนี้นะครับประมาณนี้นะครับ <laughs> พูดไป บางคนก็ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ว่าพูดไปคนละภพ <laughs> คนละภพ อาจารย์พูดมันอยู่อีกภพหนึ่งณปัจจุบันนี้เราก็อยู่อีกภพหนึ่งนะครับเอ้าเราก็มาชมกันเลยนะครับเอาภพนี้ดีกว่านะประมาณนี้นะครับ มีอะไรบ้างเอ่ยครับ ตามนี้นะครับ หุ้นไทยเที่ยงนะครับเด่นนะครับเด่นนะ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ก็ไม่ใช่นะเอาอะไรดี เอา3 4 5 6นะ เปลี่ยนใจนะ เอา3 4 5 6นะครับ ขอเน้นที่5นะครับลอง4กับ6นะครับ ประมาณนี้นะครับ4 5 6นะ4 5 6นะครับ คู่ของเขาก็มี0 1 2 3นะครับ เอา9ด้วยแล้วกันนะครับครับตามนี้นะครับ คราวนี้มีอะไรเอ่ยมีอะไรเอ่ยนะครับ เอาตัวเล็กๆลงเอาทางนี้นะ เอา5ก่อนนะครับ5005 5115 5225 5335นะครับ ส่วนตัวถัดไปก็4นะ4 4 0 0 4 4 1 1 4 4 2 2 4 4 3 3 4นะครับ ส่วนตัวรองก็คือ6แล้วก็6 0 0 6 6 1 1 6 6 2 2 6 6 3 3 6นะครับ ตัวรองก็คือ6นะใครชอบ6ก็จัดไปใครชอบ3ก็จัดไปนะครับ3กับ6เว้นมานะครับใครชอบก็จัดไปนะครับส่วนชุดวินนะครับวินเอาที่0 1 2 3 4 5นะครับใครจะต่อ6ก็ได้ใครจะต่อ9ก็ได้นะครับแต่ขอกลัวมันแฉลบประมาณนี้นะครับ ครับ แล้วก็มาชมกันคราวนี้3 4 5เน้นบนนะครับรอบเที่ยงนะเน้นที่4กับ5ฟันธงที่4นะครับส่วน6เนี่ยเป็นตัวรองนะครับกับ3นะใครชอบก็จัดไปนะครับส่วนชุดวินก็ตามนี้นะครับ0 1 2 3 4 5ใครจะต่อ6ก็ได้ใครจะต่อ9ข้างในก็ได้นะครับหัวท้ายนะแต่ต้องตัดตัวกลางทิ้งนะครับประมาณนี้นะครับ4 5 6เนี่ยเราคู่ของมันก็0 1 2 3แล้วก็9นะครับขอเลือกที่0นะ5 0 0 5 6 5 1 1 5 5 2 2 5 5 3 3 5 4 0 0 4 4 1 1 4 4 2 2 4 4 3 3 4นะครับส่วน6นะครับ6 0 0 6 6 1 1 6 6 2 2 6 6 3 3 6นะครับตามนี้นะครับ ชวนชอบค่อยจัดนะครับ เรามาดูที่ขอเน้นที่ตรงไหนดีขอเน้นที่5นะครับ ลอง4นะครับ ส่วน6นะครับส่วน6เป็นอีกตัวนะครับ6ใครชอบ6ก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ เน้นที่รูดกับวิ่งนะ เน้นที่รูดกับวิ่งนะครับฟันธงที่5นะกับ4นะครับส่วน6เนี่ยใครชอบก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับเน้นที่5กับ4รูดนะครับรูดเป็นหลักนะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดจะให้เลือกก็ขอเลือกที่50เอ้ย51 53เลขคี่ละสไตล์อาจารย์นะ41 43นะครับ แล้วก็61 63นะครับเลขคี่มันต้องมาตัวหนึ่งละประมาณนี้เอา ประมาณนี้นะครับ เน้นที่ลูดกับวิ่งนะเน้นที่ลูดกับวิ่งนะครับ ลูดนะครับลูดกับวิ่งนะครับเป็นหลักนะ ครับตามนี้5กับ4นะครับcapture หน้าจอได้แล้วคราวนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับรอบเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงสาธุสาธุขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะดวงเฮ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 งนะ บุญบารมีที่อาจารย์สะสมมาก็แบ่งมาให้สมาชิกทุกๆท่านได้รับศีลรับพรได้สิ่งดีๆไปนะครับก็คือมันนี่มันนี่นั่นแหละตามนี้นะครับ capture หน้าจอแล้วนะครับผม ครับก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับรอบ เที่ยงนะ พบกันใหม่รอบบ่ายนะครับสำหรับวันนี้เพื่อลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับสวัสดีครับ